คลิปนี้จะมาสอนวิธีการประกอบนะคะ ตู้ใส่โมเดล ตู้ใส่กระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องใสแบบใหญ่ อันนี้พี่เมย์สั่งมาเป็นไซส์ขนาดใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้สั่งมาใส่กระเป๋าโดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่ากระเป๋าเริ่มหลายใบแล้ว และเรารู้สึกว่าถ้าเราอ่ะเก็บกระเป๋าไม่ดีอ่ะมันก็จะเก่าง่ายแล้วมันก็จะไม่สวยเวลาเราใช้ คือเราใช้ไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็อยากหากล่องแบบสวยๆใสๆที่เราแบบตั้งโชว์ได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็สามารถเก็บกระเป๋าของเราได้ด้วยค่ะและวิธีประกอบของเขาก็ไม่ได้ยากเลย ตัวนี้พี่เมย์สั่งมาเป็นกล่องไซส์ใหญ่สุดของร้านเขาเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าได้หลายใบเลยค่ะสำหรับกล่องตัวนี้นะ ประกอบตามง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องขนาดใหญ่นะคะ แบบไม่มีชั้นนะ พี่เมย์ไม่ได้สั่งแบบชั้นมา ตัวนี้ตั้งใจจะมาใส่กระเป๋าไม่ได้ใส่โมเดล แต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากจะเอากล่องแบบนี้มาสั่งมาใส่โมเดลใช่ไหมคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกที่ตัวเลือกค่ะ มันจะมีชั้นต่างหากอ่ะเพื่อนสามารถเลือกซื้อชั้นต่างหากได้เลยนะคะ แล้วก็เอาวางในกล่องนี้ได้เลย สามารถตั้งได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะใส่อะไรเลยนะคะ ส่วนพี่เมย์ก็จะเอามาใส่กระเป๋าค่ะนี่ตรงนี้ตรงที่เปิดปิดเป็นแม่เหล็กดูดกันแบบนี้เลยนะคะเพื่อนจะบอกว่าประกอบง่ายมากๆแป๊บเดียวเองก็คือใส่ให้มันตรงล็อกเขาจะมีคู่มือมาให้ไม่ต้องกลัวเลยนี่ค่ะใส่กระเป๋าใส่รองเท้าได้นะคะพอใส่กระเป๋าแล้วก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลย สามารถเปิดปิดนะคะ เปิดเอามาใช้ได้แบบง่ายๆ เปิดปิดได้เพราะมันมีแม่เหล็กดูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ2แบงค์แดงนะคะ กดที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวยมาก